เขาบอกว่าไม่เกินสามวันจะเจอคนที่สอนเราได้แล้วก็จะทำให้เราอะคือมีแล้วก็แบรนด์น้องคือจะดัง มาจากนครสวรรค์ค่ะ ดูดวงค่ะ ดูดวงค่ะ
ดูดวงค่ะ
ดูดวง
ใช่ค่ะ
ต้องดูดวงเลยเหรอครับถึงมาเรียน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างดู
พี่ พี่เขาบอกว่าเอ่อถ้าได้ทำกับคนนี้แล้วยังไงสินค้าก็ปังแล้วก็จะทำให้แบรนด์รวยมากค่ะ
แล้วก็มาเรียนเลย
ก็พี่บอกว่าถ้าทำตามที่พี่เขาแนะนำนู่นนี่นั่นเขาบอกว่าประมาณสองเดือน
ขอฝากแบรนด์ amma แบรนด์บูเตอร์เจ๊ผักด้วยนะคะ
คือกล่องใหญ่มากดูดิ คือมันใหญ่มากอ่ะ อืม ดูหน้าด้วยใหญ่มากใหญ่จริง ห้าร้อยกรัม
อายุสิบสามค่ะ
สิบสามน้อยมาก
อยากสร้างรายได้แล้วก็อยากเก็บเงินของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อายุสิบสามเนี่ยนะไม่ไปเล่นกับเพื่อนก่อนมีเวลาอีกตั้งเยอะ ทำไมถึงอยากทำเร็วจัง
หนึ่งความลำบากค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนก็ลำบากมากเลยค่ะ แล้ว มีหนี้เยอะเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อกับแม่ค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
กลับไปจะเอาไปทำไหมเนี่ย ต้องทำนะต้องทำได้ความรู้เยอะนะ
ก็ยากอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องทำให้ได้ค่ะ อยากหาเงินได้เร็วๆอะไรเงี้ยต้องหาประสบการณ์
ลำบาก
จากที่ว่าแบบไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็กลัวกลัวมากที่ที่จะเรียน การทำแบบ sale page หรือติ๊กตง TikTok เนี่ยในการยิง ad อะคือกลัวมากจริงๆแต่พอมาเรียนแล้วรู้สึกแบบ ได้ความรู้เยอะมากแล้วสิ่งที่กลัวมันไม่ใช่ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะใช่มันคิดไปเองแล้วจากการการันตีจาก เอ่อการดูดวงด้วย <laughs> ก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่มั่นใจว่าให้แบรนด์น้องปังแล้วก็รวยแล้วก็สิ่งที่น้องเรียนจะไปเป็นการต่อยอดให้น้องเขาประสบความสำเร็จด้วยค่ะเพราะว่าที่สอนนะคือแบบเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายมากค่ะ บอกว่าก็คือไม่เกินสามวันจะเจอคนที่ สอนเราได้แล้วก็จะทำให้เราอ่ะมีทำให้น้องอ่ะคือมีแล้วก็แบรนด์น้องคือจะดังทีแรกก็คือสอนวันแรกก็เจอเจอคนที่สอนออนไลน์ก็เลยไปให้พี่เขาดูพี่บอกว่า เอ่อให้คุยก่อนแต่แต่คุยไปแล้วมันไม่มีความรู้สึกมันไม่ใช่ อืมก็เลยบอกวันที่สามแล้วก็ยังหาไม่ได้จนมาเจอใน TikTok แบบสะดุดตา <laughs> สะดุดตาแต่ก็เลื่อนไปแล้วนะแล้วก็ต้องกลับมาดูใหม่เราก็เอารูปอะไปให้หมอดูดูใหม่แล้วก็เอาชื่อไปให้ดู ท่านก็บอกว่าคนนี้แหละจะทำให้แบรนด์น้องคือทั้งดังแล้วก็รวยแล้วมีตังค์ก็บอกพี่หนูหนูไม่เป็นเลยนะ หนูจะเรียนได้ไหมทำได้ไหมพี่เขาบอกว่าการันตีว่าคนเนี้ย เขาทำให้น้องรวยรวย
รวยแน่นอน
ก็เชื่อหมอดูค่ะ
ในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วแหละว่าแนวทางรวยมันเป็นยังไง ก็ขอให้อดทนและตั้งใจทำมันจริงๆ ท้อได้ไหมท้อได้ มีอยู่สองอย่างท้อ ท้อและทำกับท้อและไม่ทำ ถ้าท้อแล้วไม่ทำเราไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย แต่ถ้าท้อแล้วเรายังทำเรายังมีโอกาสได้และไม่ได้